จะไม่ได้นั่งรถไฟฟ้ามาเนี่ย 7-8 ปีได้มะขึ้นแค่ 2-3 ครั้งอ่ะฉันดูตื่นเต้นเนาะ <laughs> ประกาศว่า ให้สำหรับผู้หญิงตั้งครรภ์ให้นั่งแล้วก็เด็กแล้วก็ผู้สูงอายุฉันไม่นั่งฉันยืนเพราะฉันยังไม่สูงอายุฉันทิ้งรถด้านรถพี่มงคลอยู่ด้าน นั่นรถอยู่นั่นเห็นรถปะฉันต้องเดินขึ้นรถเพราะว่าเธอนี่รถติดมาก ไปรถไฟฟ้าเธอมีนัดทุ่มหนึ่ง ที่โรงแรมดุสิตธานีเปิดจิต ยังกับแฟนกันอะ ไม่แต่รถติดอะไรกันนักหนาไม่เข้าใจวันนี้ ค่ารถอะไรนะ
รถไฟฟ้า
รถไฟฟ้าคนเท่าไหร่อ่ะไหนอีกอะ
ซูม
ซูมไหน
ไม่ได้
ไม่เดี๋ยวก่อน
นี่
ตอนนี้เราอยู่ไหนอะ
อ่า
นี่แล้วไง
มีสองอ่ะสามไปเลย สามใช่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 
3 ใบ96 บาทไว้96 บาทเพิ่งรู้ราคา เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
ไว้ได้ตังทอนมาด้วยอ่ะ นี่ได้ตั๋วแล้ว
คนละใบแป๊บนึงไปเลย
ปลุงบอลนำไปดิ
ไปขึ้นลิฟต์ขึ้นบันไดก็ได้
ใช่เราต้องไปต่อรถตรงไหน
เดี๋ยวไปต่อสยามไง แล้วเราก็นั่งกลับไปสารแดงไปตามมาตามมาลุกละ
ไปทางไหน คูคตคืออะไรคือฉันไม่เคยรู้จักคำว่าคูคตอะเธอมันคืออะไรอะเนี่ย
สถานีปลายทาง
สถานีคือคูคตเหรอ แกฉันเกิดมาฉันไม่เคยได้ยินนะเนี่ย ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยฉันดูตื่นเต้นเนาะ <laughs> ดูตื่นเต้นอะ ฉันไม่ได้นั่งรถไฟฟ้ามาเนี่ย 7-8 ปีได้มะ
ไม่เคยขึ้นเลย
ไม่
พี่เคยขึ้นครั้งเดียว
ขึ้นแค่ 2-3 ครั้งอะเขาบอกว่าประกาศในนั้นบอกว่า ให้เอาเป้ไว้ข้างหน้าเอากระเป๋าไว้ข้างหน้าไม่ให้เอาไว้ข้างหลัง แต่ตอนนี้เรายังไงต่อวันเนี้ยอันนี้คือเวลา 6 นาฬิกา จะทุ่มหนึ่งแล้วลุงบอลกี่โมงอะ พี่เขาบอกทางให้ กำลังไปต่อที่ไหนนะลุงบอล
สารแดง
ศาลาแดงประกาศว่า ให้สำหรับผู้หญิงตั้งครรภ์ให้นั่งแล้วก็เด็กแล้วก็ผู้สูงอายุฉันไม่นั่งฉันยืนเพราะฉันยังไม่สูงอายุ ใช่ไหม แล้วลุงบอลจะนั่งลุงบอลเป็นผู้สูงอายุ
ครบทุกอย่างเลย
ฮะ ฉัน ถ้าใส่เสื้อคลุมก็ดูเป็นผู้หญิงตั้งครรภ์เหมือนกันเนาะ แวะกินขนมชั้นก่อนได้ปะ
พี่ซื้อจะบดดูอะไร
อยากกินหมดเลยอ่ะพี่
สี่กล่องร้อยเอาสี่กล่อง
เดี๋ยวให้พี่เขาซื้อให้เสร็จก่อน
เอาพี่ยาก่อนนะครับ
พี่ซื้อก่อนพี่ซื้อก่อนตลกดีอ่ะอยู่ๆก็กลายเป็นว่า มานั่งรถไฟฟ้า มาโรงแรมดุสิตธานีกับลุงบอลมีอะไรกินแล้วฉันหิวมากเลย
นี่หยิบ ขนมถั่วตัง
ลุงบอล อร่อยมาก สถานีสีลมเอาอันนี้พี่อันนั้นอะไรคะ ฮะ พี่เอาปนกัน ขายยังไงคะ เอา2 ขีดพี่
ไปละ
ใกล้แล้ว
อึดใจเดียว
ไม่ให้นั่งมอเตอร์ไซค์เพราะอันตรายไม่ใช่มอเตอร์ไซค์นะฉันค่ะ อันตรายตอนนี้จะเข้าได้เหรอเขาเขียนว่าทางออก
ได้เราไม่ได้ขับรถเราเดิน
ทางออก ฮะ
เราต้องเดิน
ถ้าพี่มงคลมาถึงดุสิตก่อนนี่คือฮามากเลยนะ โอ้ย ถามดิอยู่ไหน
ถึงโรงแรมดุสิตนะครับ
ถึงแล้วเพิ่งถึงเดี๋ยวนี้ค่ะ พี่คนอยู่ไหนคะ
รถติดเลยครับ
ติดอีกแล้วเหรออยู่ตรงไหนอะ
ยัง อยู่ที่เดิมเหรอ
ครับ อ๋อเลยไปแล้วครับ
เจอกันค่ะ
ได้ครับได้ครับเดี๋ยว
ไม่ต้องรีบนะคะขอบคุณค่ะ
อ๋อขอบคุณครับครับขอบคุณครับขอโทษด้วยครับสวัสดีครับ
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว